ครับอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Far Cry 3 ครับนี่เป็น part ที่ 3 แล้วผมขออภัยเกี่ยวกับ part 1 part 2ด้วยนะครับมันเป็น part ที่แบบว่า เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างน่าตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับเป็นการที่เล่นแล้วก็พูดไม่ค่อยออกเลยด้วยนะเดี๋ยว part นี้ครับผมก็จะพูดได้มากขึ้นนะครับ อยาก ข้างหน้ามีคน โอ้ shit เกือบแล้วครับแม่งโจรเต็มที่เลยเดี๋ยวมันก็เลี้ยวกลับมาเอาผมไปแล้วกูว่าแล้วไง โอเคผมขออภัยกับการแปลภาษาที่ไม่ค่อยจะถูกต้องเท่าไหร่นะครับก็ ไปทางไหนดีวะ ไม่รู้ละ บางครั้งผมก็แปลไม่เข้าใจนะครับหรืออะไรหลายๆอย่างก็ขออภัยกันด้วยนะ เพิ่งมาเคยเล่นเกมแนวนี้นะก็อาจจะไม่ชินบ้างอาจจะเล่นไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างเดี๋ยวก็จะเล่นให้เต็มที่เอาที่ตัวเองสนุกเลยแล้วกัน Oh shit เล่นไปด้วยเวียนหัวไปด้วย หัวน้ำมันนกด้วยเหรอ ดูแผนที่แล้วก็ไปตามทางตามถนนนะครับโอเคหลังจากที่ part ที่แล้วนะครับเราได้ไปช่วยลิซ่ามานะ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนเหมือนกัน ก็เธอหนีไปลืมบอกว่าเธอหนีไปนะไปคุยอันนี้ครับ mission ก็บอกว่าไปคุยกับมิสเตอร์อัน มิสเตอร์อัน เอ๋ นี่มี tower อ๋อนั่นไง tower เดี๋ยวเราต้องไปเปิด tower ก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็นได้ว่าตรงนี้มีอะไรบ้างเห็นไหม เราไปเปิด tower ก่อนดีกว่า โอเค ไปครับสวยโลน สวยไหมเลย เดี๋ยวลงก่อนตรงนี้เหมือนจะมีของดี เจ็ด ก็ เฮ้ยของเต็มอ่ะ What the fuck เอาปืนมาพี่เอาปืนมายิงหน่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอ้ยกันมันเต็มมัน รุดของไม่ได้ อ๋อ shit งั้นเดี๋ยวเราไปเปิด Radio Tower กันก่อนนะครับซึ่ง Radio Tower ก็ อยู่ตรงนี้ โอเค เราวิ่งเดินไปแล้วกัน วิ่งไป เฮ้ย What the fuck ปืนใหญ่เหรอเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ ได้อะไรวะก็ไม่รู้เนี่ย ของเต็มเปิดอะไรไม่ได้เลยทุกคน เดี๋ยว จอดสู้ได้ครับจอดสู้ได้นะครับ <laughs> ไม่กล้าดิ โอเคไปกัน โอเค ร้อยครับเดี๋ยวไปเปิด radio tower กัน โอเค มีปืนใหญ่ครับตรงนี้เรามาแล้ว มีกองไฟตรงนั้นด้วย แล้วก็มีซากปลักเรือปลักหักพัง โอเคมีของด้วย ได้อะไรอ่ะ XP 500เฮ้ยตรงนี้เรามี AK 73ด้วย ได้อะไรอ่ะ มีเรือด้วยเหรอทุกคนในแบบนะครับเราต้องไปคุยกับ เตอร์ ด็อกเตอร์นะครับ ด็อกเตอร์อันเชสด็อกเตอร์อันเฮด็อกเตอร์อันด็อกเตอร์อันฮาร์ด โอเค วางไว้ก่อน เราก็ไปทางไหนเรือไปที่ไหน ได้โอเคเราไปเรือกันเลย เรือไปกัน โอ้ อะไรอยู่ข้างหน้าเหรอวะ ครับ ชิลๆสบายๆ จอดเรือไว้ตรงนี้ โอเค นี่เหมือนจะมีของนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถเอาอะไรได้เลยตอนนี้ จะขอ ทำไมไกลจังวะมีรถแถวนี้ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเดินขึ้นไปเอาก็ได้ อู้ย่า เชี่ย โอ้เสือ เสือ รีบขึ้นไปเร็วก่อนที่อันตรายไปมากกว่านี้เร็วๆอันนี้มีทางขึ้น ข้างหน้ามีรถด้วย โอเค ปืนไม่มีแล้วเนี่ยขอยืมรถหน่อยครับ ไอ้ตายสิรถใช้ไม่ได้เลย โอ้เฮ้ยตรงนี้มี zipline นะไอ้ zipline ขึ้นไปได้ใช่ไหม เฮ้ย จะลงไปข้างล่างอย่างเดียวเลยอันนี้ก็ไม่ได้นะ ระเบิดใช้ไงอ่ะ ถึงแล้วครับ โอเค เดี๋ยว มันยาอะไรเนี่ย เฮ้ย
See anything you fancy?
เห็นบาง อย่างแล้วใช่ไหม
I like the red ones myself.
มันคือยาของฉันเองแหละ
The purples will give you a lift on a grey day.
สีม่วงจะทำให้นายมีชีวิต
Everything is excellent, really.
แล้วก็รู้สึกแบบประมาณแบบ
Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you. The
ระวังนะถ้าเอาไปมันจะ ฆ่านายได้
mix is not quite right yet.
งั้นควรใช้ให้มันดีด้วยล่ะ
Well, that said, Dr. Earnhardt here, or in and out, as the case may be.
ฉัน คือดร. เอลฮาร์ด ที่
<laughs>
Yeah, I'm Jason.
ใช่ผมเจสันครับ
Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends.
อันนี้ บอกว่าคุณสามารถช่วยผมได้
One of your friends?
ฮะ
Huh.
เพื่อนคุณเหรอ
I am distilling a batch later today.
ฉันเพิ่งมาที่นี่เองเมื่อวานอะไร
What?
Oh, you
อ๋อ
mean the girl,
หมายถึงผู้หญิงเหรอ
Daisy.
Oh, it was Daisy.
เดซี่ อ๋อ เธอเดซี่เอง
I assumed you to be speaking in code.
อ๋อฉันคุยกับเธอ ในโค้ดเธอ
Where is she?
อยู่ไหนเหรอทีนี้
Well, she's in my house,
ทำไมล่ะเธออยู่ในบ้านฉันไงนี่เลย
here.
จริงเหรอไหน เดซี่ เขาบอกเดซี่อยู่ในบ้านของเรานะฮะ เดซี่ อยู่ไหนกินข้าวกับอะไรอร่อยไหมโอ้จานชามไม่ล้างเลยเดซี่เป็นผู้หญิงซะเปล่าช่วยล้างจานเขาหน่อยก็ได้ เดซี่เดี๋ยวขึ้นมาบ้านเขาได้ปะเดซี่ นี่ไง เดซี่ฮัลโหล
She's burning up.
เธอตัวร้อนมาก เลยใช่แล้ว
Yes, of course.
ฉัน เจอเธอ
When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm,
ตัด แขน ฉันตัดแขนของเธอ
but she
แล้วก็
had cut through a field of Antiaris toxicaria, upas trees.
แต่ว่า เธอก็ เธอไม่ มันเจอพิษมานะมันโดนพิษมา
Highly poisonous latex. I have been administering an antidote
อ๋อ เธอโดนพิษมานะครับทุกคน โอเคเราก็เลยต้องรักษาเธอแต่ว่าเหมือนยามันจะไม่พอแน่นอนเลย100%
each hour. I'm afraid that another dosage may be required.
Well, I did just examine the box.
It's empty. Where should I go for more?
มันไม่มีอะไรเลย ฉันต้องไปหาอีกได้จากไหน
Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain.
อยู่ดี ถ้ำ ทางขวา ทางทิศตะวันตกทิศตะวันออกนะฮะหรือทิศตะวันตกอะไรทิศตะวันออก
Peruse the cliffs. To the west.
Thank you, Doctor.
ขอบคุณด็อกเตอร์
I'm sorry for the rush.
ผมขอโทษนะ
Think nothing of it.
ที่วิ่งเข้ามาแบบนี้ไม่เป็นไร หรอก
The girl must live.
ผู้หญิงคนนี้ต้องมีชีวิตต่อ
For you and me both.
เพื่อนนายแล้วก็เราทั้งคู่ โอเคหลังจากที่รู้ว่าเดซี่นะเขาป่วยเป็นพิษนะครับ เราก็เลยต้องไปหายามาให้เดซี่ครับแต่ก่อนอื่นเลยนะทุกคน คือเดี๋ยวเห็นทางซ้ายไหมปะคือตอนนี้ item อะเต็ม map เลยนะ แต่ว่าผมไม่สามารถใช้ได้นะ แต่ว่าผมมาเจอเจ้าสิ่งเนี้ย มันคือเครื่องร่อน ซึ่งเราจะใช้เครื่องร่อนเนี่ยครับ ไปยังที่แห่งนี้ครับ โอเค แล้วเราก็ โอเค ร่อนยังไงเนี่ย อ๋อ เดี๋ยว ร่อนไม่เป็นไม่ใช่ว่าร่อนไม่ได้เฉย <laughs> Holy shit guy what I'm doing โอเค
Great. You didn't mention the cave was underwater.
โอเค เจ้า ยานั่นอยู่ในถ้ำนี้ เฮียฉลามมีฉลามหรือเปล่าเนี่ย กระสุนก็ยิ่งไม่มีใช้แล้วเนี่ย ว่าแล้วไงตัวอะไรวะเนี่ยฉลาม เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเถอะ แล้วถ้ำอยู่ไหนอะ จะบอกแล้วอยู่ใต้ดิน อยู่ถ้ำก็อยู่ใต้น้ำจริงด้วยทุกคน โอเค โอ้ หายใจไม่ไหวแล้ว อ้อ อันนี้คงไม่มีจระเข้ใช่ไหม โอเค
This crazy doctor better know what he's doing.
หมอนั้นน่าจะ คุณหมอเหมือนด็อกเตอร์นั้น น่าจะบ้านะ
Leap of faith.
โอเคชี่อะไรโดดจริงเหรอต้องโดดเหรอ โอเค ปีนขึ้นไป นะครับไปหาถ้ำ เรื่อยๆรถไคโอ ปีนขึ้นไป เฮ้ย โว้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  เอาวัน ว่าทุกคนในถ้ำเนี้ยเป็นอะไรที่โคตรจะแบบดีนะมันเป็นด้วยเถาวันอยากได้ เอ้ยนี่มันเห็ด เห็ดพิษนี่หว่า โอ้ยแม่งสายตาเลือนลางแล้วชิบหาย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหลอนยา อย่าเพิ่งหลอนยา
This is new.
โอ้นี่ เป็นใหม่ นี่มัน เป็นอะไรอย่างที่มันดูแปลกใหม่มากเลยนะ
I like red ones myself.
เหมือนว่าฉันน่าจะโดนอะไรสักอย่างในตัวฉันแล้วแหละ
You are awake.
โอ้
Well,
โด
not all of you.
อ๋อที่ฉันตื่นอยู่หรือเปล่าเนี่ย
The jungle speaks only through the warrior. The path leads to the heart of the jungle.
ใจฉันอยู่กับในป่าเลย อย่างช้าไปหมด
The studio called. I got the role.
สตูดิโอ ได้ยศแล้ว ฮัลโหลสายฉันได้ยศแล้ว
What about the rest of our vacation?
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยวกูเวียนหัวแล้วเนี่ยกูดูไม่รู้เรื่อง อ่ะ
I thought we could talk about this like grown-ups.
หรือว่าเราจะได้คุย กับการเติบโตของพวกเรานะ
Lisa, we're in Bangkok together, and I can't believe how beautiful you are.
ลิซ่า เราอยู่ใน กรุงเทพต่อไปแล้วฉันไม่อยากเชื่อเลยว่านี่มันสวยงามขนาดไหน
You want me to smack you like I did your friends?
ยูเฟรน
Promise Dad I take care of you both.
สัญญาว่าจะดูแลทั้ง คู่
Riley is your little brother. He looks up to you.
ใครที่คือน้องสุด เขาดูเหมือนกับคุณเลยนะ
Hey, Jake, if you're gonna come to our house probably next month, right?
เฮ้ยเจ๊แต่ควรจะมานะ เจ๊
Yes, sorry, I'm busy.
ขอโทษทีฉันเหรอ อ๋อป้าน
Dr. Earnhardt?
ดรเอ็นฮาร์ด นั่นคุณเหรอ
Hello?
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
What are you afraid of? You're a natural with a gun.
อ๋อ
Great?
เรด
Mushrooms.
เป็นไงเห็ดนี่ไง อ๋อ
Oh,
ตกลงมาแล้ว ชิ ต
there they are.
นั่นไง มันอยู่นั่นไง เก็บปะ เดี๋ยวได้เยอะเก็บมาแค่นี้เหรอ โอเค ทางออกอยู่ทางนี้
Whoa.
โอ้
How long was I down there?
ที่ฉันนานแค่ไหนแล้วที่ฉันอยู่ที่เนี่ย
Ah.
ก็เลยยากลำบากหน่อยนะครับ โอ้ไปตามทาง โอเค มีเสียงนกร้องนะครับ ตอนนี้กำลังมืด เป็นตอนมืดนะครับ มืดค่ำก็เราก็มาหายาให้ เดซี่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องกลับไปหาดร.เอ็นฮาร์ด เรา เห็ดนี้นะครับไปให้ โอเค มาแล้วครับดร.เอ็นฮาร์ด
Oh, Jason, what a pleasant surprise.
โอ้เจสัน
I whipped up a couple of high notes since you were gone.
ตกใจเลยนะเนี่ย ครับ
Oh yes, and the girl is now awake.
นานมากแล้วนายไป โอ้ มีคนนั้นตอนนี้เขาตื่นแล้วล่ะ
Terrible fever, however. What did I do with the burgers?
นี่ฉันต้องทำอะไรเกี่ยวกับอะไร โอ้
Oh yes. <laughs>
<laughs> ฉันเรียบร้อยแล้วล่ะ ฉันทำ มันเรียบร้อยแล้ว
I finished them off. <laughs>
I have the mushrooms.
ผมได้เห็ดมาแล้ว
Delightful.
เดี๋ยว
Give them to me.
จริงเหรอเนี่ย เอามาให้ฉันสิ
I need a couple of minutes to prepare the medicine.
เราต้องทำยา
Go check on her.
ไปเช็ค ไปดูแลเธอสิ โอเค เจสซี่ ได้ยินว่าคุณตื่นแล้วเหรอ โอเค เฮ้ย
Jason.
How you feeling?
เฮ้ย เป็นไงบ้าง
You got away. That's how I'm feeling.
That doctor's a real trip.
คุณหายไปไหน อะเป็นไงบ้าง ด็อกเตอร์นั้น
Oh,
โอ้
he's harmless. Oh, he's
เขา
kind of sweet, actually.
บ้ามากเลยล่ะ แต่เขาก็
He carried me here.
ใจดีมาก จริงๆเลย
I escaped from the convoy.
เขาดูแลฉันที่นี่
At some point, I passed out.
ฉันหนีมาจากแคนวอย นะ
The doctor saved me.
I'm glad you made it.
แล้วก็มาที่นี่ โอ้ฉันดีใจ
It's been really rough.
ที่คุณทำได้นะ อ๋อ
Jason, what's wrong?
เจสัน เป็นอะไรหรือเปล่า
Grant,
เกรซ คือเขาอะ เขา
Stop.
Daisy.
หยุด เดซี่ ไม่
No. I'm so, so sorry.
ขอโทษ เดซี่ ผม
So that's it?
โอเค ไม่เป็นไร เอาฉัน คือช้า
What's this?
นี่คืออะไรอ่ะ
Are you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others.
โอเคทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ ตอนนี้หมอก็มาแล้ว
You sure?
คุณโอเคใช่ไหม
Go.
ไปเถอะ โชคดีนะเดซี่
Jason.
เจสัน
Whoever did this,
ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
whoever killed Grant,
ฆ่าคนที่ฆ่าแกนให้ได้ นะ
deserves to die.
ทำให้เขาต้องชดใช้สิ่งที่เขาทำ
Can I talk to you?
By all means.
เราคุยกับคุณได้ไหม อะได้เลย
I want to thank you for saving her.
ฉันต้องการขอบคุณที่คุณช่วยชีวิต เธอ
Think nothing of it.
ไม่มีอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลย
Three of my friends and my little brother are missing.
สาม
When I find them,
เพื่อน
can I bring them here?
หนึ่งใน สามในสามของเพื่อนอ๋อ
Absolutely not.
โอเค จริงๆแล้วไม่เลย
I cannot afford to have Vaas's captives here.
ฉันอะอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
His men buy product from me todo el tiempo.
Then this is the safest place.
ฉัน นี่น่าจะปลอดภัยใช่ ไหม
He won't think to look for them here.
Please, Doctor.
เออพีทได้โปรดหมอ
Let him bring the rest here.
ปล่อยให้พวกเขามาปล่อยเขาพักที่นี่ เถอะ
They'll die otherwise.
พวกเขาตายอยู่ข้างนอกนั่น
Agnes.
ไอเดส
How can I refuse you?
บอกคุณว่าไง
Of course they can stay.
ได้เลย พวกเขาสามารถอยู่นี่ได้
Oh,
โอ้
I'm going to need a double dosage
ฉันน่าจะไป
to calm my nerves.
หมอเป็นไร
I'll be fine.
เราไม่เป็นไร
Wait here, all right?
นี่นะ
I'm gonna find the others.
จะไปหาคนอื่นเองทุกคนบางคำผมก็แปลไม่รู้เรื่องนะไม่รู้คำหมายว่าอะไร โอเคนะครับจบกับการหายายเจสัน
Jason, did you find your friend?
Yeah,
เจอเพื่อนไหมใช่
she's fine. Thank you, Dennis.
เธอ ปลอดภัยแล้วขอบคุณมากเดนิส
You made this happen, not me.
โอเค
It is your victory.
เกิดว่ามีอะไรเกิด ขึ้นก็ไม่ต้องอะไร
Where are the others?
โอเควันนี้ เขาอยู่ไหนอะ
Is there a way I can search for them?
เราต้องการหาพวกเขา
Anything to help me find them?
You know, Jason,
รู้ไหมเจ สัน
the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa.
เราต้องการการติดต่อนะกับ
You could enter the comm room
คน เมดู ซ่าเป็น
and listen in on the signal.
คนที่จะมาที่ห้องแล้วก็ฟังนะ
What's the Medusa?
A ship that has been beached nearby.
อะไรคือเมดูซ่า เรือ
With pirates guarding it.
The path of the warrior, Jason.
โอเค โอเดียว
Train your body, and your mind will follow.
กดตามมานะ แล้ว
The Tatau will bring you closer.
ก็โคเซอร์ใกล้ๆเนี้ย เนี่ยวะ อันนี้หรอ โอเค ก็สำเร็จคลิปแล้วครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ดูถึงตอนนี้ด้วย ก็เดี๋ยว part หน้ามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ที่เราเป็นเมดูซ่านะ อยู่กับเมดูซ่าเหมือนเราจะเจอแบบพี่ชายอีกคนหนึ่งเราจะไปทางนู้นกันนะครับ ใน map ก็จะมีทางนู้นนั่นเอง นะ ก็จะเป็นฝั่งนี้นะนี่นะ โอ้ จากนู้นไกลมาก โอ้โห ไว้เจอกัน part หน้าครับ part นี้ก็ขอเอาไว้ตัวนี้ก่อน โอเค บ๊ายบาย